โอ้โหนี่ส่งมาที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกันเลย โห ยก็ซื้อมันเกือบล้านอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้นี่เป็นสมเด็จก้างปลานะเนี่ย องค์นี้ถ้าแท้ผมว่า ต้องมีหลักแสนแน่นอนนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าแท้หรือเปล่า พี่ตีราคาไว้เท่าไหร่ครับ เปิดตู้หน่อย อ้าวทำอะไรวะ อ๋อนี่ทำคอนเทนต์เหรอ เออดีดีดีพี่จะประแกะกล่องเนี่ยพอดีมีลูกค้าส่งพระมาไง ไลฟ์บิวอะ บิวอยู่ไหน เออโอ้โหตั้งกล้องพร้อมเลยเว้ย เออดีดีดีไปไปเดี๋ยวแกะกล่องหน่อย มาหาทีมงานคุณภาพจริงๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมเข้าร้านนะครับอยู่ที่ตรงเส้นกระพึกก็จะนำพัสดุนะครับที่ FC เนี่ยส่งมานะฮะในนี้ก็จะเป็นพระเครื่องหมดเลยนะครับก็จะมีทั้งแท้ไม่แท้บ้างปนกันไปนะครับเพราะบางองค์เนี่ย บางทีเจ้าของพระก็จะส่งพ่วงๆติดกันมาก็เดี๋ยวเช็คกันไปแล้วกันวันนี้นะฮะโอเคนะครับกล่องแรกนะครับเรามาดูนะฮะอันนี้พัสดุส่งมาจากแถวปากน้ำนะสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะฮะ เป็นพระสังฆจายรุ่นนี้เนี่ยเขาสร้างก่อนปี 2500 นะฮะก็จะมีมวลสารของพระชุด 13 พิมพ์แรกของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับองค์นี้เป็นพระแท้นะครับคือเวลาเราตีกล้องเนี่ยก็จะแค่ดูเรื่องของพิจารณาพระอุดซ่อมสวยหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าก็จะสามารถสังเกตได้นะครับ โอเคนะครับกล่องแรกเรียบร้อยนะฮะกล่องนี้ส่งมาจากอยู่ที่กรุงเทพนะฮะแถวราชเทวีนะครับเดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน นี่นะครับ แกะเลยนะ ส่งมา2องค์แบบนี้นะครับ เหรียญไข่ปี18เนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนละกัน เหรียญนี้แท้นะครับ องค์นี้พระปิดตานัทนะก็แท้นะครับแต่เขาเหมือน มีแปะทองมาด้วยนะฮะมีแปะทองมาด้วยนะครับเดี๋ยวลองคุยราคากับเจ้าของพระดูก่อนนะฮะเหรียญไข่นะครับปัจจุบันผมรับซื้อนะสวยๆเนี่ยซื้อเหรียญละ 7,000 นะฮะเดี๋ยวลองดูว่าเจ้าของจะปล่อยเท่าไหร่นะฮะ ส่วนนัทนะองค์นี้นะครับถ้าสวยๆเนี่ยราคาจะไปถึง 4-5 หมื่นขึ้นนะแต่องค์นี้เขาแปะทองมาเดี๋ยวลองคุยเจ้าของพระก่อนว่าเขาจะปล่อยเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวติดต่อกลับไปเนาะก็ สองกล่องนี้เป็นพระแท้นะครับ ไม่กลับนี่เลย นี่นะครับ เป็นพระศิวลีรูปไข่เนื้อเกสรนะครับองค์นี้เนี่ยเขาเลี่ยมกรอบเงินมานะฮะศิวลีรูปไข่เนื้อเกสรเนี่ยองค์นี้อาจจะมีสภาพใช้มาบ้างครับดูจากกรอบเนอะแล้วกรอบเขาเนี่ยอาจจะมีร่องรอยชำรุดอาจจะมีน้ำเข้าอยู่นะครับแบบนี้ซื้อได้นะครับต้องดูราคานะฮะน่าจะไม่ข้าม 20,000 เดี๋ยวลองดูเจ้าของว่าเขาจะปล่อยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับ ต่อไปนะครับกล่องที่4นะฮะกล่องนี้ส่งมาจากที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับแถวจอมทองนะฮะ นี่นะครับ คอลเกตคอลเกตอ๋อไม่ใช่ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ตะกรุดเนื้อตะกั่วนะครับนี่ดอกหนึ่งเล่นกันหลักหมื่นนะฮะแต่ต้องดูด้วยว่าดอกนี้แท้หรือเปล่านะครับ แหมตะกรุดบูบีแบบนี้ดู โอกาสแท้ยากเหมือนกันนะ โอ้ ดอกนี้ตะกรุดไม่แท้นะครับเดี๋ยวส่งคืนให้นะฮะกล่องที่5นะฮะอันนี้จากนครราชสีมานะครับ วันนี้จะออกหมดไหมเนี่ย <laughs> เจอแล้ว ส่งพระมาทั้งหมด4องค์นะครับองค์แรกนะครับเป็นพระปิดตาปลดหนี้ยันนะเนื้อใบลาน ดูข้างหลังนะครับ นี่อาจจะมีร่องรอยกระเทาะบ้างเดี๋ยวลองตีกล้องดูอีกทีนึงนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นพระผงของขวัญนะครับเนื้อเกสร มาพร้อมเลี่ยมทองเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นทองปิดหลังอย่างนี้ ต่อไป รูปเหมือนใบโพนะครับ องค์สุดท้ายเนี่ยเป็นพระผงกีบบัวเล็กนะครับรุ่นนี้ก็สร้างปี2521นี่แบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะ กีบบัวเล็กเนี่ยเป็นพระแท้นะครับจากรูปแล้วเนี่ยพระโอเคเลยนะครับถ้าเป็นพระโซนที่มีน้ำมนต์นะครับผมก็จะปล่อยอยู่องค์นึงไม่ข้าม 10,000 อยู่แล้วองค์นี้ถ้าเช่าเนี่ยไม่น่าจะข้าม 10,000 เดี๋ยวลองคุยกับเจ้าของพระนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับรูปเหมือนใบโพเนี่ย ท่านนวัดเนี่ยเล่นกันหมื่นขึ้นอยู่แล้วเนอะพระไปเปื่อยนะครับเดี๋ยวลองสอบถามเจ้าของดูอีกทีว่าเขาจะปล่อยเท่าไหร่นะฮะ ผงขวัญมีทองนะครับองค์นี้น่าจะหมื่นขึ้นอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าของจะตียังไงเพราะว่าเนื่องจากว่าพระองค์นี้อาจจะต้องแกะออกมาเลี่ยมใหม่นะฮะก็เดี๋ยวลองคุยเพิ่มเติมปลดหนี้ยันนะเนื้อใบลานนะครับอาจจะมีร่องรอยเนี่ยขอบชำรุดบ้างนะครับพระแบบนี้นะครับสวยๆเนี่ยยันนะเนี่ยราคาเขาไปได้เกิน 50,000 อยู่แล้วแต่องค์เนี้ยขอบเขามีชำรุดบ้างนะครับเดี๋ยวลองคุยกับเจ้าของพระดูนะอาจจะต่อรองกันนะฮะองค์นี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณหลักหมื่นแหละไม่ข้ามแสนนะฮะก็เดี๋ยวลองต่อรองเจ้าของพระดูนะครับสี่องค์นี้เป็นพระแท้นะครับคุณพี่ที่อยู่นครราชสีมานะครับเตรียมตัวรอรับเงินได้เลยนะครับผม ส่งมาจากฉะเชิงเทรานะครับ อะไรเนี่ย อันนี้เป็นวิธีการแพ็คพระแบบใหม่นะครับก็ใช้ฟองน้ำนะฮะแล้วก็หนังกระติกรัดนะครับหัวท้าย นี่นะครับแพ็คมาแบบนี้นะ โห แพ็คมาถือว่าดีนะฮะดีสำหรับคนที่เขาไม่ได้เก็บสะสมพระนะครับใช้ฟองน้ำแพ็คมานะก็ถือว่าแปลกดีเหมือนกันองค์นี้เป็นจันลอยนะครับ จันลอยเนื้อยุคต้นขอบจมนนะครับจัดรูปแล้วเนี่ยน่าจะแท้นะฮะรับเช่าอยู่นะฮะไม่เกินหมื่นนะครับเดี๋ยวลองติดต่อเจ้าของกลับไปนะฮะ ต่อไปนะครับโอ้โหนี่ส่งมาที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกันเลย โหส่งมาเต็มเลยนะ ผมเช่าเนี่ยน่าจะเช่าแค่บางอย่างนะฮะผมอาจจะให้เขาส่งจันลอยมานะครับแต่เขาอาจจะส่งอย่างอื่นมาด้วย มีกรรมฐานอยู่2องค์นะครับมีจันลอยอยู่องค์หนึ่งนะฮะน่าจะเป็น3องค์นี้ที่ให้เจ้าของเขาส่งมาพระเนี่ยถ้าส่งมานะครับไม่แท้นะผมจะส่งคืนกลับให้นะครับแต่ถ้าแท้นะครับก็จะ เจรจานะครับขอเช่าพระกันนะฮะ กรรมฐานเป็นพระแท้นะ ส่วนจันลอยก็เป็นพระแท้นะครับแต่จันลอยเนี่ยเป็นเนื้อยุคต้น ราคาอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าสวยๆเนี่ยเขาขายเกินหมื่นแต่องค์นี้เนี่ยมีกระเทาะขอบบ้างนะฮะเดี๋ยวลองติดต่อคุณพี่เขาดูส่วนกรรมฐานเนี่ยสวยๆหนาๆเนี่ย15,000ขึ้นแน่นอนนะฮะแต่สภาพดีเดี๋ยวลองคุยเจ้าของดูนะครับว่าเขาจะเปิดราคาเท่าไหร่แล้วจะต่อรองแล้วจะได้พระองค์นี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันเนาะต่อเลยฮะ อันนี้เป็นสมเด็จชุนทุวานนะครับ น่าจะเป็นพระเก่าของผมเองนะครับที่เคยปล่อยไปแล้วนะเจ้าของพระเนี่ยอาจจะนำมาปล่อยให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับโอเค มาดูกล่องต่อไปนะครับ แพ็คมาดีมากครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่พลาสติกพลาสติกโทษทีโทษที โอ้นี่เป็นสมเด็จก้างปลานะเนี่ย องค์นี้ถ้าแท้ผมว่า ต้องมีหลักแสนแน่นอนนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าแท้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ ลุ้นกันแท้หรือเปล่า เฮ้ยแท้ แท้จริง
แกะกล่องนี่เคยเจอแพงสุดเท่าไหร่พี่
อุ้ยก็ซื้อมันเกือบล้านอ่ะ หลายๆองค์รวมกันเนี่ย องค์นี้จากรูปดูดีเลยนะเดี๋ยวต้องติดต่อเจ้าของกลับนะฮะผมว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มโทรแล้วกันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาแกะกล่องแล้วนะฮะโทรไปนะครับเจ้าของพระไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
สวัสดีครับคุณเอมครับ
ครับคุณฉัตรชัยนะครับ
ครับใช่ครับผม
คุณฉัตรชัยครับพระศิวลีเลี่ยมกรอบเงิน
ครับผม
คุณฉัตรชัยตีราคายังไงครับ
ผมไม่รู้ให้คุณเอ็มตีราคาได้เลยครับเพราะคุณเอ็มเป็นกลางอยู่แล้วครับ
ลำบากใจอีกแล้ว
ครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ฉัตรชัยครับพระเขามีแช่น้ำมนต์มาเนอะแล้วพระเขาองค์นี้น่าจะพี่น่าจะทำกรอบมันร้าวอ่ะผมว่ามันน่าจะมีคราบเหงื่อคราบน้ำมันเข้าเนอะ
ครับ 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 ครับ
อ่ะ
เพราะผมเอาแขวนนะครับครับ
ใช่ใช่อย่างนี้สภาพเนี่ยผมซื้อปกติเนาะซื้อไม่ข้าม20,000อยู่แล้วต้องถามว่าพี่ฉัตรชัยจะปล่อยไหม
ครับ คุณเอ็มให้เท่าไหร่ครับเอา คุณเอ็มให้ผมเท่าไหร่ผมเอาหมดนะครับ
โอ้ จะดีเหรอครับ <laughs> พี่
ได้ครับครับผมเชื่อใจคุณเอ็มครับผมติดตามคุณเอ็มตลอดผมเชื่อใจครับคุณเอ็มเป็นกลางอยู่แล้วที่ผมดูมาคุณเอ็มเป็นกลางครับ
ต้องมีราคา อ๋อขอบคุณมากครับอย่างนี้พี่ฉัตรชัยเดี๋ยวผมซื้อให้พี่18,000แล้วกันเดี๋ยวแต่ผมขอแกะดูนิดนึงเนาะ นะครับ
ครับ
ตอนแรกก็กะว่าจะให้พี่สัก15,000แหละแต่พี่บอกผมเป็นกลางผมเลยขยับให้พี่เลย
ใช่ครับครับคุณเอ็มเป็นกลางจริง
<laughs> ผมเป็นคนบ้ายอครับพี่
ผมติดตามครับผมติดตามคุณเอ็มตลอดนะครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
คุณเอ็มเป็นกลางมากครับครับผม
ฝากติดตามด้วยนะ
ครับผมติดตามตลอดกดไลค์ตลอดนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับผมกดไลค์ตลอดผม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ชอบคุณเอ็มมากครับ
ครับได้เดี๋ยวโอนให้นะครับพี่เนาะ
ขอบคุณครับคุณเอ็มครับ ครับผมครับคุณเอ็มครับผมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณเอ็มครับครับ
แหมผมเป็นคนบ้ายอด้วยนะฮะ บอกผมเป็นกลางนะผมมีความยุติธรรมนะฮะ อัพราคาให้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับครับคุณพระชระหรือเปล่าฮะพี่ส่งสังกระจายมาเนอะ
ได้ครับ
พระพี่ตีราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ
5,000ใช่ไหมฮะอ่ะจริงๆแล้วมันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมเช่าได้แหละอ่ะอย่างนี้คุณพี่อยากได้5,000เนอะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวโอนให้นะครับ5,000ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับส่งมาเลยนะครับมีโอกาสแท้จะให้ส่งพระมาถ้าแกะมาแท้แบบนี้นะครับโทรหานะครับแล้วก็จะโอนเงินให้ทันทีนะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม